สบายดีพี่น้องวัตถุทุกคนมาสู่วันจะมากินข้าวน้ำกินข้าวน้ำน้องแบมเด้อพี่น้องเด้อมีหยังแน่น้องแบมบอกพี่น้องป้าลุงเนี่ย
ต้มไก่แล้วก็
ต้มไก่หยัง
ต้มไก่น้ำปลานะจ๊ะ
ต้มจืด
ต้มจืดแล้วก็
แกง
แกง
ฟักทอง
ฟักทอง
น้ำพริกน้ำจิ้มซี
ฟูด
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดอืม ฮัดท่องพี่น้องค่ะสบายดีพี่น้องอีกรอบค่ะมาค่ะกินข้าวค่ะกินข้าวน้ำน้องแบมเนาะค่ะเด้อ กินข้าวกับเจ๊แบมค่ะ สอนเขาบอกให้เว้ย สอนก้างสนิทที่สอนใส่น้ำจิ้มนะที่ มีต้มจืดผักกาดพี่น้องค่ะต้มจืดผักกาด แกงฟักทองค่ะ กินข้าวเช้าน้ำกันค่ะพี่น้องจ๋าแกงอันมาแต่บ้านงานค่ะไปซอยงานเพิ่นเมื่อคืนไปบ่ได้ค่ะ เมื่อคืนฝนตกไปไม่ได้ค่ะ ก็เลยนี่แหละ ได้ไปตอนเช้าค่ะ ถ้าจะเจ็ดโมงอยู่เด้พี่น้องเพราะว่าพี่ว่าไปซอยเพิ่นแต่เช้า ไปซอยซ่องมันจะซื้อเด้ มันขึ้นแดงตัวแล้ว มันตกขุมบุ บ่ไปครับ อืม แบบ เอากินอย่างต้มจืด เดี๋ยว เดี๋ยวเปรี้ยวๆมันจืดว่าไก่เป็นพิษ ไก่ต้มน้ำปลาพอพี่น้อง ไก่ต้มน้ำปลา เหลือแต่หมู่บ้านนี่แหละอืมเห็นบ่เนี่ย เอาไหนเอา เอาแบบเอา เอา
ขอบคุณค่ะ
บอกแห้งก็ได้ค่ะ แล้วก็เปิดคลิปเนี่ยนะขอบคุณค่ะเนี่ย นั่นเปิดคลิปอยู่เนี่ยอีกแล้ว จิ้มก่อนค่ะน้ำจิ้ม จิ้มเนี่ยเขาตู้ไว้อยู่เย็นแล้ว มันอร่อยค่ะจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเองค่ะ แซ่บเป็นให้ แกงตับใส่ ไก่เนาะ เพิ่นเฮ็ดบุญฉลองอัฐิค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเฮ็ดตักให้มาบ่ได้กินอยู่หั่นเพิ่นได้ตักให้มา เอามาสามอย่าง แกงหมูงัดน้ำแกงหมูงัดเพิ่นว่ากินบ่เป็นค่ะสับปะรดกินบ่เป็น กับหมูก็บ่กิน แล้วอ้ายเพิ่นกินกับหมู ไว้นั่นน่ะ แล้วกับคุณนั่น ไปจิ้มให้ได้ กินมั้ง จับดีๆจับสอน ไม่จับมันจะ ถ้าบ่จับมันสิ แคบหมู ตาแกงแต่ว่าแคบหมูน่ะ กรอบครับหัวเลย กรอบไม่มีที่ติเลย เอาขึ้นปาก โอ้ปากเนาะพี่น้องเนาะ ความอื้อใส่น้ำกันหรอ อื้อมันเพียง
มามากินปลา
มันเกลียดตัวกินไข่จ้ะ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงจ้ะ เจ๊เจ๊ ฝนมาคักแกมือพี่น้องเลย ว่าอะไรคิดหอนหน้า กรอบคัก กินข้าวซองแม่ดุพี่น้องจ๋า ไม่อยากกินก่อน ไม่อยากกินข้าวต้ม ต้มจืดผักกาดดอง ไก่นั่นก็สีกินได้เถอะเว้ย กินแต่หน้ามันเสียดายตัวมัน เนื้อก็บ่กินบัดนาบ่ต้องเฮ็ดได้บัดนา กรอบเหลือเกิน เอาซีมันยังไงวันนี้ซีมันเยอะ อืม ให้มัน เพราะว่ามันเป็นรสชาติไง อืมอันนั้นแคบหมูเห็ดเส้นเรา กินแต่ข้าวสิ มากินกับไปอยู่ จ้าพี่น้องจ๋า เจ๊แบมแล้วอิ่มแล้วค่ะ ให้พระบาทจะกินต่อค่ะ คลิปมันก็ยาวแล้วค่ะ แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปแม่สาระพากินไผบ้านนะพี่น้องเนาะพี่น้องที่เขาว่างี้ไผบ้านเขาพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะจะเจ็บจะไข้มึงเสียได้ใจพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจุ๊บๆนะคะน้องเบล
สวัสดีค่ะ